สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย ห้าเก้า วันนี้ท่านผู้ชมถึงเวลาที่เราจะมาสรุปใน สอง ตัวล่างในงวดประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ ก็ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่ ได้ดูในสูตรหลักสิบล่างแล้วก็หลักหน่วยล่าง ก็น่าจะรู้แล้วว่า ในงวดนี้เราจะสรุปเน้นไปที่ชุดตัวเลข คู่ไหนเนาะ อ่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนอื่นที่ จะไปสรุปท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่ง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ เดี๋ยวเรามาดู ที่ หลักสิบล่างกันก่อน นะเดี๋ยวมาดูมาดูในชุดนี้ดีกว่า เด่นบนล่างเนาะเพราะเด่นบนล่างก็ จริงๆก็ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วก่อนหน้านี้จะเป็นสูตรเนาะ เด่นบนล่างที่มีสถิติการเข้ามาทั้งหมด สิบสอง งวด งวดนี้ทำได้ ศูนย์กับหนึ่ง แล้วก็ หลักสิบล่าง งวดนี้ สองสูตรชนไปที่เลข แปดตัวเดียวเนาะ หลักสิบล่างสองสูตร เทียบชนได้ที่เลขแปดตัวเดียว ส่วน หลักหน่วย เทียบชนสองสูตร ชนที่ เลขหนึ่ง ตัวเดียวเหมือนกัน อ่า ท่านผู้ชม จริงๆแล้ว บางงวดก็ไม่ได้ชนตัวเดียวเนาะบางงวดก็ชนตัวเดียวแต่บังเอิญว่าในงวดนี้ที่เราลงให้ ทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเทียบชนไปตัวเดียวทั้งหมดสองสูตรเลย ดังนั้นในงวดนี้ถ้าจะ เป็นชุดคู่เน้นหรือคู่เด่นเนาะ แปดหนึ่ง ตรงๆคู่เดียว แล้วก็ งวดนี้ถ้าแปดหนึ่งไม่มา ให้ท่านผู้ชม ไป ปักหลักสิบ ที่ เลขแปดในงวดนี้ ถ้าในงวดนี้ หลักสิบมาที่เลขแปดเดี๋ยว งวดหน้าจะลงสูตรให้ดูสำหรับใน สูตรนี้ท่านผู้ชม หลักสิบล่างที่ ทำได้ตัวเดียว ในสูตรนี้มี สถิติการเข้ามาแล้ว น่าจะ สองงวดสองหรือสามงวดแต่ถ้าในงวดนี้ เข้า งวดหน้าเดี๋ยวลงให้ดูในสูตรนี้ หลักสิบล่างตัวเดียว แต่ในงวดนี้ทำได้ที่เลขแปด ถ้าแปดหนึ่งไม่มาก็ให้ไปปักหลักที่เลขแปด สำหรับใน ชุดหลักสิบล่าง แล้วก็ สูตรนี้ท่านผู้ชม สูตร เอ หก น่าจะเป็นสูตรเก่าที่เคยลงให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่ สูตรนี้ มี สถิติการเข้ามาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอ่อ เจ็ด แล้วก็ น่าจะเข้าอยู่ เจ็ดงวดแล้วก็มีการแก้ไขสูตรงวดที่แปดที่ออกสามแปดเนาะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้ลงสูตรนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแต่ว่าเราก็ยังติดตาม ดูในสูตรนี้กันอยู่ เริ่มแก้มาตั้งแต่งวดที่ออกสามแปด แล้วก็งวด ที่ออกหกสามก็เข้าเนาะ แล้วก็งวดนี้ท่านผู้ชมลองทำดูแล้ว มีสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามสูตรที่สี่ที่ เน้นให้ที่เป็นสีสีจะเป็นสูตรที่สามที่จะเป็นชุดตัวเลขเด่นบนล่างเนาะ ที่เข้ามาทั้งหมดสิบสองงวดเนาะงวดนี้ทำได้ศูนย์กับหนึ่งก็อยู่ในสูตรนี้ด้วย ดังนั้นถ้าในสูตร เอ หก สูตรนี้สูตรเดิม ลองทำดูในงวดนี้ชนไปที่เลข ศูนย์กับเลขแปด แล้วก็จับคู่ให้ในตัวเลขสีแดงตรงนี้ ตั้งแต่ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า ถ้านำในชุดตัวเลขนี้ มาเทียบกับ ชุดสองตัวล่าง ก็จะชนที่ แปดหนึ่งตรงนี้ท่านผู้ชมแปดหนึ่ง มาชนกับชุดนี้ ชุดสองตัวล่าง ถ้าแปดไม่มา อันนี้คือสูตรหก เอ หก เนาะถ้าแปดไม่มาก็จะเป็นชุด ศูนย์ ชุดตัวเลขที่ติดศูนย์ก็จะมีตั้งแต่ชุดตัวตัวเลขพวกนี้ ส่วนตัวอื่นๆก็มีโอกาสมาได้จะเป็นตัวรองเนาะ เราก็ไม่ได้จับให้ อันนี้จะเป็นสูตรเดิมของสูตร เอ หก เนาะที่จะนำมาเทียบ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน บางท่านถ้ายังไม่เคยเห็นในสูตรนี้ก็อาจจะดูงงๆนิดนึงเนาะ จะเป็นสูตรเก่าที่เราเคยลงให้ไปในชุดสองตัวบนล่างแล้วก็สามตัวบน ดังนั้นถ้ายังเข้าอยู่เราก็เลยยัง นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเพื่อเป็นแนวทาง ดังนั้น ในงวดนี้ท่านผู้ชม จะมีอีกสูตรหนึ่งที่เราลองทำแล้วก็ จะเป็นชุดสองตัวล่างเนาะระยะสั้น เข้าที่ แปดหนึ่ง สูตรนี้ก็ยังไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ ถ้าในงวดนี้ถ้าเข้าแปดหนึ่งตรงๆในชุดสอง ตัวล่างในงวดวันที่สองมกราคมนี้ เราจะลงให้ทั้งหลักสิบแล้วก็ชุดสองตัวล่างตรงๆให้ท่านผู้ชมเนาะ อ่ะก็ สรุปว่านะท่านผู้ชม แปดหนึ่งตรงๆคู่เดียวงวดนี้ถ้าแปดหนึ่งไม่มาก็ไปปักหลักที่เลขแปดหลักสิบ คิดว่าน่าจะมาเลขคู่แล้วก็น่าจะเป็นเลขแปด ถ้าตาม สูตรการดูเลข ล่างเนาะ สูตรเดิมเราก็ถ้าหลักสิบเป็นเลขคี่ก็ให้ตามเลขคี่ ถ้าสูตรหลักสิบ ทั้งงวดไหนหลักสิบมาหลัก เลขคู่ งวดนั้นก็จะตามที่เลขคู่ ดังนั้นงวดนี้งวดล่าสุดออกสองหนึ่งหลักสิบเป็นเลขสองก็เป็นเลขคู่ ก็จะมีตั้งแต่ศูนย์ สอง สี่ หก แปดแต่เราจะให้ไปที่เลขแปด เน้นไปที่หลักสิบ ล่าง ตัวเดียว ก็ถ้าจะให้ชัวร์สุดก็ แปดศูนย์ถึงแปดเก้าตรงๆ ไม่ต้องกลับ จะเป็นชุดนี้ อันนี้ก็วิเคราะห์แล้วก็ว่ากันตามสูตรที่ เราทำแล้วก็เทียบชนออกมาเนาะ อ่ะก็สำหรับในชุดสรุปสองตัวล่างในวันนี้ท่านผู้ชม ก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อย สุดท้ายนี้ก็ ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โชคดี ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ